สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเซียนหนุ่ม ที่ FC รอคอยกลับมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องมาแล้วมาแล้วคันผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มรอติดตามชมจับตามองค่ะ กลับมาผงาดอีกแล้วเข้าไปเต็มๆ 9559 เนาะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัว เอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มกันเลยว่าจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังต่องวดอีกบ่เอาไว้ฝัน1วันเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับเซียนหนุ่มรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นยังเหลืออยู่ไหมคะยกมือขึ้น ถ้าผู้ใดได้ตามเซียนหนุ่มยกมือขึ้นสูงๆพ่อแม่พี่น้อง กลับมาผงาดอีกแล้วเด้อค่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว แฟนคลับทางอุบลเป็นจังใด มีไผใดไผตามไผหมานบ่น้อมีไผใดไผตามไผหมานที่รักเดียวใจเดียวยังเหลือไหมคอมเมนต์มาแน่เด้อคอมเมนต์มาแน่เด้อกลับมาพังงาดอีกแล้วนะ ที่มาดามบอกว่าของเพื่อนเริ่มเดือนแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าสั่นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อย่าลืมเด้ออย่าพลาดเด้อ วันนี้อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ เบิ่งให้จบเด้อพ่อแม่พี่น้องอาจจะเข้า3ตัวแตกก็เป็นไปได้เซียนหนุ่มผ่านมาแล้ว เข้าตรงๆ1งวดแล้วก็มา3ตัวแตกอีก1งวดพ่อแม่พี่น้อง3ตัวตรงแล้วก็3ตัวโต๊ด2งวดติดผ่านมาแล้วนะของเซียนเห็นว่าตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดินดีค่ะถือว่าเดินดีช่วงนี้กำลังกลับมาที่มาดามว่าเห็นบ่ ที่มาดามเว้าให้ฟัง1งวดเนาะที่กลับมาแล้วเริ่มเดินจับคู่เฉียดหน้าเฉียดหลังไป เฉียดไปเฉียดมา เฉียดมาแล้วก็เฉียดไปนี่ จับคู่ให้ไม่ถึงนี่ ให้30ให้ออก31ให้4ให้49ออก46นี่ งวดนี้กอดคอกันมา8กับ9 8กับ9กอดคอกันมา ให้88ออก89ให้99ออก98นี่ของเซียนหนุ่ม งวดนี้บ่พลาดเลยคือเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมา จับทางถือกซะแล้วมารอดบ่ได้แล้วบ่รอดแล้วบานนี้รอดน้ำบักจับบ่ไปเลยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่าเจเดเลย ค่าเจเดเลยเนาะรอดน้ำบักจับสิไปประเทศลาว สิดักเพิ่นไว้ บ่อยู่แล้วของเซียนหนุ่มเข้าไปเฉยละ9559แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็เข้าตัวกลับถือว่าเข้าว่าผ่านปังสุดๆแค่4หางค่ะ ไม่เยอะไม่หลายหางแค่4หาง เป็นจังใดบาทนี้ว่าสิตามบ่บาทนี้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มบาทนี้เตรียมตัวไว้เตรียมตัวไว้รักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่น เตรียมตัว ถ้าแคปหน้าจอแล้วก็ถ้าจดและถ้าเขียนเนาะแต่ก่อนสิไปเบิ่งต้องเบิ่งหมู่ซะก่อนได้บาทนี้ เบิ่งหมู่นำแน่เนาะ เบิ่งประวัติเพิ่นไปแล้วว่าลงของไผแน่แล้วของแรกมีที่มาลงให้แล้วนะคะเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะลงประชันกันกับเลขเด่นประจำวัน ลงประชันกันกับเลขเด่นประจำวัน อันผู้ใดยังบ่เข้าไปติดตามชม เข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะของเลขมีที่มากับเลขเด่นประจำวันผู้ใดเป็นแฟนคลับ เข้าไปติดตามชมได้แล้วก็ของซ่องสุวรรณลงให้แล้วค่ะ7เซียนดังเข้าไป3เซียนหนุ่มเข้าไปที่ ซองสุวรรณ เซียนหนุ่มเลขมีที่มามีแต่สุดหล่อทั้งนั้นหนุ่มวัยแรง มีแต่วัยทำงานวัยแรง แข็งขันขยันขันแข็งแล้วก็หล่อทั้งนั้น ยังบ่ทันได้เห็นตัวตน อดไว้อดไว้เพิ่นบ่ปรากฏตัว อดไว้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งสิรอสิอ้อยเอาดอกว่าไผสิรอก็ไผเนาะ เพราะว่าซอเชิดชัยเห็นไปแล้วเนาะ คนที่ผ่านไปก็มีซ่องสุวรรณลงคลิปให้แล้วเลขมีที่มาก็ลงคลิปให้แล้ว แล้วก็สาวสวยเลขลับนางฟ้าเข้าไปตัววิ่งตัวรูด4มาทั้งบนและล่างเนาะค่ะเนาะอยู่ใน7เซียนดังอยู่ใน7เซียนดังอันของดารามาดามมีผู้อยากได้บ่พ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์มาแน่อยากได้บ่ให้ไปน้ำแน่นี่ให้ไปน้ำแน่นี่ยังจับคู่บ่ทันถือกอยู่นี่ของดารามาดาม งวดก่อนให้95นี่โอ้ให้59ตรงๆเด้บ่เข้าเนาะ เข้าแต่ตัวรูด งวดนี้บ่มีตายเอ็ดเลดโอ้ยกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตายเอ็ดเลด ของชอเชษชัยก็บ่ผ่านแต่ว่าถ้าอยากได้ของไผก็คอมเมนต์มาพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยากให้ลงของใครก็คอมเมนต์มาเพราะว่าของเซียนเพิ่นก็ถือว่า ยังบ่หลุดเนาะก็หลุดอันคนละงวดสองงวดก็บ่เป็นหยัง แล้วของอส่งนะคะบ่แม่นของลุงทรงเด้อของอส่งเพิ่งให้มาครั้งแรกขึ้นเวทีก็ผ่านแตกสลุย เข้าไปตรงๆ59แต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเน้นให้แค่2หาง ให้58ออก8โอ้ให้85ออก84ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่าง8กับ9รอติดตามชมคันเพิ่นให้มาแล้วก็สิลงให้พ่อแม่พี่น้องคันเพิ่นบ่ทันให้มาก็รอเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของปู่โคราช5กับ4ยังมาให้เห็นตัววิ่งตัวรูดพ่อแม่พี่น้องจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะเน้นไปที่4มาทั้งบนทั้งล่างได้ของปู่โคราชจับตามองได้แล้วก็5ก็มาบนเข้าทั้ง2ตัวตัววิ่งตัวรูดของปู่โคราชผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองปู่ให้มาเดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะแล้วก็ของเซียนชนะมาทั้ง8ทั้ง9ตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาทั้ง8ทั้ง9ทั้งบนและล่างจับคู่ให้8 4 8 6โอ้แปดจับคู่ให้8 4พะนะเว้าคักเนาะจับคู่ให้8 2ออก8 4พ่อแม่พี่น้องไปบ่ถึงเนาะไปบ่ถึงแล้วก็ไปเกินเนาะ68ออก84เนาะค่ะเนาะออก84แล้วก็ของลุงทรงถือว่ายังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะของลุงทรงถือว่ายังไม่หลุด แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณอปอยเป็ดเด้อค่ะที่ฝากตังมาซอยงานของลุงทรงเนาะเพิ่นจะบวชลูกชายวันที่5เนาะค่ะของอปอยเป็ดฝากมา200บาทลุงทรงรับทราบเนาะค่ะเนาะถ้าเขามาเห็นคลิปนี้เนาะค่ะยังบ่ทันได้รายงานไปทางไลน์แต่ว่าอปอยเป็ดโอนมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณอปอยเป็ดคนดีมีน้ำใจหนุ่มคาบอยหนุ่มคาบอยใจดีมีน้ำใจเนาะค่ะแล้วก็ของหลวงพี่แขก8ยังมาให้เห็นจับคู่ให้2หางแขนแขน18ออก84พ่อแม่พี่น้อง9ก็มานะ8ก็มาอ้าวมักของผู้ใดล่อค่ะล่อบ่แน่อาจจะลงให้เด้อของหลวงพี่แขกนี่ผู้ใดเห็นเป็นแฟนคลับคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาแล้วก็ของเจ๊ตาพารวยถือว่ายังไม่หลุดค่ะ5ยังมาให้เห็นนะคะ5ยังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถึงจับคู่ให้ไม่ถึงตัววิ่งตัวรูดถือว่าผ่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของแมวน้อยนำโชค ของแมวน้อยนำโชค 8 ยังมาให้เห็น เอาให้เบิ่งสู่คนแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าของเพิ่นก็ถือว่าเข้าไปเพิ่นก็สิอยากเห็นของเพิ่นคือกันเนาะ เอาเฮามาติดตามชมบาดนี้ว่าของซองสุโอของเซียนหนุ่ม โอ้ยเว้าคักเนาะ ของเซียนหนุ่มจะให้ตัวใดเตรียมตัวเตรียมสมุดเตรียมปากกา แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืน วันที่ 26 วันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 25 วันอังคารค่ะ มื้อนี้วันอังคาร 2 ตัว 4 หาง 1 รูด 1 กับ 2 เนาะค่ะเนาะ 2 ตัว 4 หางก็จะมี 17 19 27 29 เบิ้ลจะเป็น 11 22 3 ตัว 3 หาง 127 129 112 นะคะ 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 17 29 3 ตัวเน้นหางเดียว 129 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเป็นตามาอยู่เด้เนาะ เป็นตามาอยู่อ่ะแคปหน้าจอ ตัวเน้นตัวจอกัน 17 29 เนาะค่ะเนาะ 3 ตัวเน้นหางเดียว 129 แคปหน้าจอ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะหลานไส้มาเลยว่าวันนะครับพะนะอ่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบคุญขอบคุณสวัสดีค่ะ